เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สามร้อยสี่สิบสาม คลื่นระเบิดปราณ ปีศาจงูหกแขนตนนี้กำลังเจริญวัยเต็มที่ ถือว่าอยู่ในช่วงจุดสูงสุดของชีวิต กล้าแกร่งทรงพลังถึงที่สุด ครั้งหนึ่งยังเคยได้รับการชี้แนะจากจอมอสูรผู้หนึ่งในภพอสูรโลหิต ฝึกฝนวิชาลับแขนงหนึ่งของเผ่าอสูร มีพลังฝีมือใกล้เคียงกับแม่ทัพอสูรระดับกลาง ดุร้ายกระหายเลือดสุดขีดตามธรรมชาติ ชั่วพริบตานั้นเผชิญกับดาบอันเกรี้ยวกราดของหลี่เหยา ดวงตางูถลึงกว้างจนแทบถลนออกจากเบ้า สองมือคู่บนสุดสะบั้นดาบเขี้ยวอสรพิษ ไขว้ประสานอย่างแน่นหนา หมายจะสกัดกั้นกระบวนท่าดาบของหลี่เหยาอย่างคับขันจวนเจียน สองแขนคู่ที่อยู่กึ่งกลาง ถือศาสตราอสูรประเภทป้องกัน ยามนี้เปล่งประกายโล่ปราณอสูร ตระเตรียมสร้างเป็นแนวป้องกันชั้นที่สอง ส่วนสองแขนด้านล่างสุด เดิมทีถูกใช้เพื่อช่วยในการเลื้อยคลาน แขนทั้งคู่ทั้งเล็กและสั้น แต่แข็งแกร่งปราดเปรียวเป็นพิเศษ เวลานี้ปรากฏมีสั้นสองเล่ม ทอประกายเย็นเหยียบ จวงแทงใส่ท้องน้อยของหลี่เหยาอย่างแยบคาย ปง ดาบสะบั้นสายลมและดาบเขี้ยวอสรพิษปะทะกันอย่างหักโหม ไม่ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือสัตว์อสูรที่เฝ้าดูการต่อสู้ พลันได้ยินเสียงระเบิดกึกก้องอยู่ในสองหู ราวกับว่ามีคนทุบใส่หลังศีรษะของพวกมันตรงๆก็มีปาน ดาบเขี้ยวอสรพิษทั้งสองเล่มหักสะบั้นลงทันที แต่สภาวะปานผ่ากระบอกไม้ไผ่ของดาบสะบั้นสายลมก็ชะงักงันไปชั่ววูบเช่นกันแต่กระบวนท่าดาบสังหารของหลี่เหยายอมไม่สิทธิ์สุนเพียงเท่านี้ ยามนั้นปราณดาบวายุอัศนีแผ่พุ่งออกจากคมดาบฉีกเป็นรอยแยกผ่านอากาศธาตุยังคงฟันใส่ลำคอของปีศาจงูหกแขนอย่างดุดัน ร่างท่อนบนของปีศาจงูหกแขนพลันงอพับไปด้านหลังราวกับมีดพับพร้อมกันนั้นโล่ปราณอสูรในมือคู่กลางดันขึ้นกระแทกปราณดาบของหลี่เหยาจากทางด้านล่างปราณดาบฟาดฟันประทะกับโล่ปราณอสูรทั้งสองปีศาจงูหกแขนสถานขึ้นทางร่างราวกับถูกสายฝาฟาดเกร็ดงูทั่วร่างตั้งชันความเจ็บปวดคันชาแร่นปราดไปทั่วสัพพยางกายขณะเดียวกันมีสั้นลับทั้งสองเล่มก็ฉวยโอกาสปักใส่ท้องน้อยของคู่ต่อสู้อย่างถนัดถนีมีสั้นคู่นี้อาบไว้ด้วยพิษร้ายเจ็ดชนิดจากภพอสูรโลหิตเมื่อกระทบถูกเลือดเนื้อของมนุษย์ก็จะก่อให้เกิดการกรัดกร่อนสลายอย่างรุนแรงทำลายลึกเข้าไปถึงอวัยวะภายในในชั่วพริบตาเดียว ปีศาจงูหกแขนยินดียิ่งไม่เสียแรงที่มันยินยอมเสี่ยงอันตรายแต่แล้วรอยยิ้มที่มุมปากเพิ่งจะผุดขึ้นพลันกลับกลายเป็นแข็งทื่อด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึก ความรู้สึกจากมีดสั้นทั้งสองนั้นแปลกประหลาดยิ่งราวกับจ้วงแทงลงไปในกองฝ้ายนุ่มนิ่มหรือไม่ก็วังวนที่มองไม่เห็นก้นบึง ชุดรบกระดูกทมิฬที่เบื้องหน้ากลายเป็นผ้าเลือนและบิดงอราวกับควันสีฟ้าสายหนึ่ง นี่มันภาพติดตา ปีศาจงูหกแขนหนังศีรษะชาซานเกล็ดงูทั้งหมดสั่นอย่างรุนแรงหางงูเปล่งเสียงดังระรัวตามสัญชาตญาณพร้อมกับฟาดพื้นอย่างไม่อาจควบคุมได้นั่นเป็นสัญญาณที่บอกถึงความหวาดกลัวสุดขีดของมันม่านตางูหดแคบเป็นเส้นบางๆสองเส้นจากนั้นถูกเงาดำขนาดใหญ่ผืนหนึ่งทาบทับลงมาเห็นเงาดำสายหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้ามันอย่างกระทันหันราวกับว่าจู่ๆก็ผุดขึ้นจากอากาศธาตุชั่วพริบตาที่มันพบเห็นเงาดำเงาล่างนั้นก็เปิดฝ่ามือทั้งสองทาบลงบนล่างของมันเบาๆตรงช่องรอยต่อระหว่างท่อนบนที่เป็นมนุษย์กับท่อนล่างที่เป็นงู คลื่นระเบิดปราณ พลังป่านทั่วร่างของลีเหยาระเบิดออกไปในบัดดลกลุ่มก้อนลมปราณที่ขยายตัวอย่างบ้าคลั่งพวยพุ่งออกมาจากรูอากาศหกสิบสี่แห่งที่ส่วนแขนและด้านหลังของชุดรบกระดูกทมิฬแล้วผนึกรวมเป็นสองปีกขนาดใหญ่ที่มีความยาวกว่าสิบเมตรบนแผ่นหลังพร้อมกันนั้นปีกลมปราณสีทองเข้มทั้งสองพันแปรเปลี่ยนเป็นกระแสลำแสงนับพันสายพุ่งเข้าห้อมล้อมสองแขนของมันหมุนขวางอย่างเร่งร้อนเปลี่ยนให้สองแขนกลายเป็นสว่านขนาดยักษ์ที่เปลี่ยนไปด้วยอานุภาพอันเกรียงไกรนับตั้งแต่เงาดำปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าปีศาจงูหกแขนจนกระทั่งสว่านยักษ์ทั้งสองทะลวงเข้าไปในช่องท้องของมันเป็นเวลาเพียงชั่วเสี้ยวพริบตาเท่านั้นปีศาจงูหกแขนกระทั่งไม่มีเวลาได้รู้สึกตัวลมปราณรูปสว่านทั้งสองก็จมหายเข้าไปในร่างของมันดุจตะเกียงเหล็กร้อนแดงแทงเข้าไปในก้อนเต้าหู้ ระเบิดให้แก่ข้า ลีเหยาเสยะยิ้มแยกเคียวตวาดกองอย่างดุดันลมปราณอันเกรี้ยวกราดหมุนขวางอยู่ภายในร่างของปีศาจงูหกแขนหลายร้อยรอบในชั่วอึดใจบดขยี้อวัยวะภายในทั้งหมดจนแหลกเละก่อนที่จะระเบิดออกจากทางด้านหลังของแม่ทัพอสูรผู้เคราะห์ร้ายอย่างดุเดือด มองจากด้านหน้ามีเพียงรูขนาดเท่านิ้วมือสองรูอยู่บนส่วนท้องของปีศาจงูหกแขนแต่หากมองจากด้านหลังจะเห็นว่าทั้งแผ่นหลังถูกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอวัยวะภายในทั้งหมดหายไปสิ้นหลงเหลือเพียงสภาพเลือดเนื้อเลอะเลือนกองหนึ่ง นี่คือหนึ่งในยอดวิชาไร้ผู้ต้านของภาควิชาวรยุทธ์แห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเคล็ดวิชาคลื่นระเบิดปราณอันเกรียงไกร ยอดวิชาแขนงนี้มีเพียงผู้บำเพ็ญตนดาเหลียนชีขั้นสูงสุดขึ้นไปเท่านั้น จึงจะสามารถฝึกปรือได้ เป็นวิชาที่รีดเค้นอานุภาพแห่งลมปราณออกมาใช้จนถึงขีดสุด ปีศาจงูหกแขน สองตาเบิ่งค้าง พลังชีวิตอันแข็งแกร่งของมัน ช่วยให้มันไม่ขาดใจตายในทันที แต่ก็ไม่อาจช่วยอะไรได้มากไปกว่านี้ ดังนั้นมันได้แต่มือมองดูหลี่เหยาใช้มือข้างเดียว รับดาบสะบั้นสายลมที่เพิ่งจะตกลงมาจากกลางอากาศ จากนั้นมันเห็นพายุหมุนพวยพุ่งออกมาจากปลายดาบ นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่มันได้เห็น ก่อนที่จะตกลงสู่ความมืดมิดอันไร้ก้นบึ้งไปตลอดกาล หนึ่งวินาทีต่อมา ปีศาจงูหกแขนที่เมื่อคู่นี้ยังยโสโอหังเทียมฟ้า ก็กลับกลายเป็นเช่นผีเสื้อที่กำลังลุกไหม้ในกองไฟ ไม่ว่าดิ้นรนหลบหนีอย่างไร ยังคงถูกฉีกถึงบทขยี้เป็นผุยผงและกระจัดกระจายหายไป ภายใต้พายุหมุนที่ม้วนครั้งจากดาบสะบั้นสายลม ราวกับว่าไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกนี้มาก่อน ชุดรบกระดูกทมิฬก้าวผ่านละอองเถ้าถ่านของปีศาจงูหกแขน มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างไม่รีบไม่ร้อน แต่ถูกยางกาวทิ้งรอยแตกร้าวรูปใยแมงมุมบนพื้นไปตลอดทาง คลื่นสัตว์อสูรยามนี้คล้ายกับกลายเป็นมหาสมุทรน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิติดลบหนึ่งร้อยองศา ไม่ว่าคลื่นลมอันใดล้วนถูกแช่แข็งจนหมดสิ้น สัตว์อสูรทั้งมวลตกอยู่ในความเงียบสงัดเสมือนตาย แม้แต่หนวดสัมผัสที่มักจะมีประจุไฟฟ้าแลบลั่นของปลาไหลไฟฟ้าดวงดารายังแข็งทื่อราวกับแท่งกระดูกสองชิ้น ไม่มีกระแสไฟฟ้าออกมาแม้แต่แวบเดียว ในฐานะที่เกิดมาเพื่อเป็นเครื่องจักรสังหารเดินได้ จุดมุ่งหมายเพียงหนึ่งเดียวของบรรดาสัตว์อสูรระดับต่ำและสัตว์อสูรที่เป็นเพียงตัวเบี้ยเหล่านี้ก็คือการต่อสู้ฆ่าฟัน แต่ในฐานะสิ่งมีชีวิต สัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดยังคงร้องเตือนให้พวกมันตระหนักในพริบตาว่าศัตรูที่เบื้องหน้านี้น่าสะพรึงกลัวเพียงใด ในสมองของสัตว์อสูรชั้นต่ำเหล่านี้ ภารกิจและสัญชาตญาณของพวกมันกำลังต่อสู้หักล้างกันเองอย่างรุนแรง สัตว์อสูรทุกตัวมีใบหน้าบิดเบี้ยว กึ่งตื่นตระหนก กึ่งสับสนงงงวย โชคดีที่หลีเหยาไม่ปล่อยให้พวกมันต้องลำบากใจนานเกินไป เบื้องบนศีรษะของหลีเหยาพันเกลื่อนมวลอากาศบิดเบี้ยวสี่แห่ง จากนั้นสัตว์ร้ายเหล็กที่เปี่ยมไปด้วยรังสีฆ่าฟันสี่ตัวก็โผล่ออกมาจากวังวนที่มองไม่เห็น พวกมันคือปืนกลหนักเทพอัคคีหกลำกล้องสามหัว รวมทั้งสิ้นสี่กระบอก ลวดลายค่ายกลที่ปกคลุมทั่วตัวปืน ดูคล้ายกับเกล็ดของสัตว์ร้าย แต่ละกระบอกติดตั้งหน่วยอุปกรณ์ต่อต้านแรงโน้มถ่วง และค่ายกลขับเคลื่อนเอาไว้รอบด้าน ช่วยให้พวกมันสามารถลอยตัวอยู่กลางอากาศ และเคลื่อนไหวไปมาภายใต้การควบคุมของกระแสความคิดของหลี่เหยา สามารถโจมตีได้ สามร้อยหกสิบสอง องศารอบตัว โดยไม่มีมุมอับ ด้วยพื้นที่เก็บของจำนวนมากในแหวนจักรวาลช่วยให้หลี่เหยาสามารถพกพาอาวุธร้ายที่ทั้งเรียบง่ายและป่าเถื่อนนี้ได้ตามใจปรารถนารวมถึงกระสุนสำรองจำนวนมากนี่คืออีกหนึ่งคุณประโยชน์หลังจากบรรลุด่านเหลียนฉีขั้นสูงสุดด้วยความสามารถในการควบคุมลมปราณที่ยอดเยี่ยมของด่านเหลียนฉีขั้นสูงสุดหลี่เหยาสามารถควบคุมปืนกลหนักเทพอัคคีหกลำกล้องสามหัวแบบลอยตัวสี่กระบอกดุจมือเท้าของตนเองเพิ่มความสามารถในการโจมตีอย่างมหาศาลดังนั้นการสังหารหมู่จึงเปิดฉากขึ้นเช่นนี้เอง ปืนกลหนักเทพอัคคีหกลำกล้องสามหัวแต่ละกระบอกพ่นกระสุนออกมาเป็นเปลวไฟสามสีไม่ซ้ำกันเมื่อรวมกันทั้งสี่กระบอกก็กลายเป็นหากระสุนสามสีแห่งการทำลายล้างสิบสองสายบทขยี้คืนสัตว์อสูรยังไม่ปราณีกระสุนแช่แข็งกระสุนเปลวไฟกระสุนกรดก่อนอื่นใช้ผลจากการหดตัวและการขยายตัวด้วยความร้อนเพื่อลดพลังป้องกันของเป้าหมายกระสุนแช่แข็งและเปลวไฟจะทำลายความแข็งแกร่งทางโครงสร้างให้เหลือน้อยที่สุดจากนั้นใช้กระสุนกรดเพื่อกร่อนกัดกร่อนทำลายผนวกกับแรงปะทะและพลังทำลายของตัวกระสุนเองนับว่ามีอานุภาพในการทำลายล้างมากเกินพอนี่เป็นรูปแบบการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของหลี่เหยาซึ่งเคยทดลองใช้กับเรือรบผลึกวิเศษจอมคลั่งทลายคลื่นมาแล้ว กระทั่งผนังเหล็กอันแข็งแกร่งทนทานของเรือรบยังไม่อาจต้านทานได้นับประสาอะไรกับเลือดเนื้ออันบอบบางของสัตว์อสูรระดับต่ำเหล่านี้หลี่เหยาในยามนี้ไม่ใช่เด็กน้อยมือใหม่ในเมืองชิงเจ๋อเมื่อสองปีก่อนผู้นั้นอีกแล้วแม้ว่ามันจะไม่ใช่ยอดฝีมือที่เชี่ยวชาญวิชาปืนสัพพยุทธ์แต่อาศัยพลังฝึกปืนดาเหลียนฉีขั้นสูงสุดยังคงช่วยให้มันสามารถทนต่อแรงสะท้อนของปืนและควบคุมวิถีการยิงของปืนกลหนักเทพอัคคีลอยตัวในแนวเส้นตรงได้อย่างแม่นยำกระสุนเกือบทั้งหมดทะลวงเข้าใส่จุดเดียวกันของเป้าหมายสัตว์อสูรถูกระเบิดเป็นชิ้นๆก่อนที่พวกมันจะทันได้รู้สึกตัวด้วยซ้ำบนถนนยาวเกิดพายุโลหิตโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งสามนาทีให้หลังไม่หลงเหลือสัตว์อสูรที่ยังคงมีชีวิตอยู่แม้แต่ตัวเดียวเหล่าทหารกองทัพสหพันธ์ยืนตะลึงพึงเพลิดไปตั้งแต่แรกพวกมันไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นผู้บำเพ็ญตนที่แข็งแกร่งกว่านี้แต่นี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นคนที่ดุร้ายป่าเถื่อนถึงเพียงนี้ ปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้อยู่ที่ใด ลีเหยาเก็บปืนกลหนักเทพอัคคีเดินตรงไปยังกลุ่มทหารอย่างไม่รีรอบริเวณนี้ยังคงอยู่ภายใต้การรบกวนของหมอกปีศาจสัญญาณเครือข่ายวิญญาณขาดขาดหายหายเป็นระยะ แต่เมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่ได้รับจากเครือข่ายวิญญาณเมื่อครึ่งนาทีที่แล้วไม่ปรากฏว่ามีคลื่นสัตว์อสูรกลุ่มใหญ่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีกอย่างไรก็ตามค่ายกลเคลื่อนย้ายของเผ่าอสูรที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งช่วงตึกเริ่มทำงานแล้วคาดว่าอีกไม่นานจะมีสัตว์อสูรจำนวนมากถูกส่งมาไม่ว่าอย่างไรก็ต้องทำลายค่ายกลเคลื่อนย้ายให้ได้ก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกับป้อมปราการของเผ่าพันธุ์มนุษย์ค่ายกลเคลื่อนย้ายของเผ่าอสูรก็ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาถึงที่สุดอาศัยความแข็งแกร่งของลีเหยาแม้จะมีชุดรบกระดูกทมิฬรุ่นดัดแปลงพิเศษแต่คิดบุกทำลายค่ายกลเคลื่อนย้ายตรงๆยังแทบเป็นไปไม่ได้ มีเพียงต้องพึ่งพาปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอีซึ่งสามารถระเบิดพลังเทียบเท่ากับการโจมตีเต็มกำลังของผู้เข้มแข็งด่านจินตันเท่านั้นเป็นโอกาสเพียงหนึ่งเดียวของมันที่จะระเบิดค่ายกลเคลื่อนย้ายให้เป็นจุนมหาจุน รถรบผลึกวิเศษที่บรรทุกปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้เผชิญกับการโจมตีด้วยลูกไฟขนาดยักษ์ถูกเปลวไฟเผาผลาญเป็นหลุมใหญ่แม้ว่าจะมีชิ้นส่วนสำรองอยู่บ้างแต่การซ่อมบำรุงยากลำบากเกินไปในที่นี้มีแค่ข้าคนเดียวที่เป็นผู้บำเพ็ญตนแต่ก็มีพลังฝึกปรือเพียงด่านเหลียนชีระดับต่ำเท่านั้นมีหนำซ้ำยังเป็นประเภทวรวรยุทธ์เช่นกันส่วนที่เหลือเป็นคนธรรมดาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้เลยที่จะซ่อมแซมอาวุธวิเศษที่ซับซ้อนถึงเพียงนี้ หัวหน้าหน่วยทหารผู้มีใบหน้าดำคล้ำกล่าวอย่างลำบากใจเกรงว่าจะมีเพียงนักหลอมสร้างเท่านั้นที่จะซ่อมแซมปืนใหญ่ได้ ลีเหยายิ้มเล็กน้อยไม่มีปัญหาข้าเป็นนักหลอมสร้างที่เบื้องบนส่งมา ภายใต้สายตาตื่นตะลึงของทหารทั้งหมดลีเหยาเดินเข้าไปในฐานที่มั่นสำรองแห่งนั้นเริ่มศึกษาปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้อย่างตั้งใจเบื้องหน้ามันคือปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้รุ่นที่สามรุ่นนี้แตกต่างกับปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้ที่มันเคยเห็นบนรถไฟผลึกวิเศษในครั้งนั้นนี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะพัฒนาขึ้นในช่วงห้าปีมานี้เองชิ้นส่วนประกอบของตัวปืนและหน่วยอุปกรณ์ส่วนใหญ่ถูกปรับปรุงให้มีขนาดเล็กลงมีน้ำหนักเบากว่าเดิมมากในขณะที่ยังคงอานุภาพการยิงไม่ด้อยไปกว่ารุ่นเดิมแต่จะเพิ่มความคล่องตัวมากขึ้นสามารถติดตั้งบนรถรบผลึกวิเศษธรรมดาได้อย่างสบายแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ชิ้นส่วนต่างๆและหน่วยอุปกรณ์มีความซับซ้อนละเอียดอ่อนกว่าไทอี้รุ่นที่สองซึ่งมักจะติดตั้งบนรถไฟหรือเรือรบผลึกวิเศษมากมองผ่านพื้นผิวชั้นนอกที่แตกหักเสียหายเห็นชิ้นส่วนมากมายซึ่งเบาบางราวกับเส้นผมเป็นที่แน่นอนว่าการซ่อมแซมทำได้ยากกว่ารุ่นที่สองมากเช่นกัน มันเป็นนักหลอมสร้างจริงๆหรือไม่ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด นักหลอมสร้างที่ไหนจะดุร้ายป่าเถื่อนถึงเพียงนี้ เจ้าไม่เห็นหรือว่ามันสังหารแม่ทัพอสูรตนหนึ่งภายในไม่กี่อึดใจ จากนั้นระเบิดสัตว์อสูรทั้งถนนกลายเป็นเศษเลือดเนื้อบดในรวดเดียว เหล่าทหารกระซิบกระซากแก่กันหลี่เหยาไม่แยแสสนใจพวกมัน นิ่งครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะ จากนั้นยกหมวกเกราะขึ้น ใบหน้าที่อ่อนเยาว์เกินไป สร้างความประหลาดใจให้แก่บรรดาทหารเป็นคำรบสอง สายตาใคร่ครวญของหลีเหยาจับจ้องไปยังชิ้นส่วนสำรองของปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี จากนั้นกวาดตาไปรอบๆ มองหาทุกสิ่งที่มันจะนำมาใช้งานได้ จากนั้นมันผิวปากวืด แอบเรียกเสี่ยวหลงห่าวออกมาจากแหวนจักรวาล กระแสความคิดส่วนหนึ่งของมันสถิตอยู่ในเสี่ยวหลงห่าว บังคับเรือรบลำน้อยทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า เล็นกายอยู่ในหมอกปีศาจอันดำมืด ลอบสังเกตการสนามรบอย่างเงียบเชียบ ห่างออกไปราวๆ หนึ่งพัน เมตร ลำแสงสีขาวนวลลำหนึ่งแทงทะลุท้องฟ้า บัดเดี๋ยวพองตัว บัดเดี๋ยวหดแคบลง เป็นจังหวะอันคงที่ราวกับว่ากำลังหายใจก็มิปาน นั่นก็คือค่ายกลเคลื่อนย้ายของเผ่าอสูร เป้าหมายสุดท้ายในภารกิจที่มันจะต้องทำลายให้ได้ ค่ายกลเคลื่อนย้ายถูกห้อมล้อมไปด้วยสัตว์อสูรจำนวนมาก ซึ่งเห็นได้ชัดว่าแข็งแกร่งกว่าเหล่าสัตว์อสูรที่โจมตีฐานที่มั่นของมนุษย์เมื่อครู่นี้มาก ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือในซากปรักหักพังโดยรอบอย่างซุกซ่อนไว้ด้วยกลิ่นอายอันทรงพลังอีกนับไม่ถ้วน เผ่าพันธุ์สัตว์อสูรเหล่านี้จะต้องสัมผัสได้ถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นด้านหน้าฐานที่มั่นของมนุษย์ แต่หน้าที่ของพวกมันคือปกป้องค่ายกลเคลื่อนย้าย ดังนั้นจึงไม่เคลื่อนกำลังออกมาเพื่อเปิดศึกอีก ดูท่าว่าเผ่าอสูรที่กำลังเคลื่อนย้ายผ่านค่ายกลในครั้งนี้จะไม่รวบรัดธรรมดา อาจบางทีเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในเผ่าอสูร ไม่เช่นนั้นพวกมันคงไม่เตรียมการระวังป้องกันอย่างแข็งขันถึงเพียงนี้ มันสมควรทำอย่างไร หลีเหยาขมวดคิ้ว การซ่อมแซมปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้ลำบากเพียงยกมือเท่านั้น แต่ปัญหาก็คือมันจะนำปืนใหญ่เข้าไปใกล้ค่ายกลเคลื่อนย้ายของเผ่าอสูรได้อย่างไร จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้ คือมันสามารถโจมตีเป็นเส้นตรงเท่านั้น มีโอกาสที่จะถูกสกัดขัดขวางได้ไม่ไม่ยากนัก หากเข้าไปใกล้ในระยะ ห้าร้อย เมตร อาจจะยิงไม่พลาด แต่พวกมันจะถูกฝูงสัตว์อสูรกลุ่มรุมโจมตีอย่างแน่นอน สำหรับตัวมันเอง หากโชคดีอาจหลบหนีฝ่าวงล้อมได้ไม่ยากนัก แต่ทหารเหล่านี้จะไม่มีผู้ใดรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว อีกทั้งปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้ บนรถรบผลึกวิเศษก็จะถูกทำลายไปด้วย ดูเหมือนว่ามันจะต้องทำการดัดแปลงปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้กระบอกนี้เสียใหม่แล้ว